สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราก็อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้เราก็มาทำบุญตักบาตรที่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็มีเดี๋ยวเราจะร่วม เกียรติถ่ายภาพให้กับ และตัวแทนสำนักวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพนะคะที่เข้ามาในงานนะคะเพื่อนๆร่วมกัน คุณเจ้าที่สามเณรก็เริ่มมาแล้วนะคะ ก็ยังอยู่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะมารับบิณฑบาตนะคะเพื่อน วันนี้ยังไม่รู้ว่ามาจากวัดไหนนะคะ คุณพี่ คุณแม่มาจากวัดไหนคะวันนี้
ยังยังไม่ทราบ
ไม่ทราบใช่ไหม อันนี้ก็คุณแม่ก็เป็นแขกที่มีเกียรติทุกรอบเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่มาทำบุญทุกรอบนะคะเพื่อน ตัวแทนคณะ กลุ่มแม่บ้านนะคะ
ปาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสะปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะ สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
โอกาสนี้ขอนิมนต์นะครับพระอาจารย์ชรินทร์ อัคคธัมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกลางสุรินทร์ประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาขอนิมนต์ครับ
ขอโอกาสท่านคณะสงฆ์สามเณรทุกรูป ขอเจริญพรท่าน รองว่าท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน และก็ญาติโยม ส่วนงานราชการทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วม ในงานตักบาตรกับช้างทุกวันเสาร์ คำสอน ต่างๆที่เราได้ยินได้ฟัง จาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดี จาก หัวหน้าส่วนต่างๆก็ดี การสอนด้วยทฤษฎีนั้นนะเราพูดได้ นะ ให้เขามา วันเสาร์หน้านะไปนะ แต่ว่าเราบอกแล้วหัวหน้าไม่เคยมาเลยลูกน้องก็มองเลย มันเป็นความจริงเป็นสัจธรรมของชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติเราทำสม่ำเสมอ สิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ในการปฏิบัติหน้าที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ที่จะรู้จักคุ้นเคยก็มีเฉพาะหัวหน้าส่วนต่างๆที่จะได้ไปพบปะ สังสรรค์กันไปเจอกันมีความคุ้นเคย แต่ว่าผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเนี่ยไม่ค่อยได้ออกจากสำนักงานเท่าไหร่ แต่ว่า ในการมาปฏิบัติหน้าที่อย่างเช่นในทุกวันเสาร์อย่างนี้ เราได้พาผู้ใต้บังคับบัญชามาก็ได้รู้จักมักคุ้น มีการแนะนำว่าเป็นหัวหน้าส่วนนี้ส่วนนั้น ก็เลยทำความคุ้นเคยทำให้เกิดความสามัคคีภายในองค์กรและนอกองค์กร อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น สุขาสังกษะสามัคคี ความสามัคคีมีความความสุขเพราะฉะนั้น เวลาเราจะไปที่ไหนก็ตามแต่ที่ไปส่วนงานไหน เป็นผู้ที่มาร่วมทำบุญด้วยกัน ทักทายปราศัยกัน ไหนมันเป็นเรื่องของความกว้างขวาง ของสังคม เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ในสำนักงานก็อยู่แค่นั้นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ในกิจกรรมต่างๆประเพณีต่างๆนั้นท่านจะมุ่งเน้นเรื่องของความสามัคคี เป็นหลักถึงก็วันนี้วันพระพอดีก็ ได้ ปฏิบัติหน้าที่เวรในการ เทศในวันธรรมสวนะ เจ้าวาดก็ไม่เว้น ต้องทำหน้าที่เหมือนกัน อาจจะสั่งให้ลูกวัดก็ไม่ได้เราก็ต้องจัดเวรเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
เจ้าวาดรองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาด แล้วก็ ภิกษุสามเณรก็มีการจัดเวร ครับกัน วันนี้เห็นท่านนายอำเภออยู่ไปทางไหนเนาะ โอ้ ยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ นะทุกท่านมีความสุขกับการทำงาน นะยิ้มตลอดนะไม่ว่าจะทุกข์แค่ไหนก็ยิ้มออกถ้าเราทุกข์ตลอดลูกน้องเห็นก็ทุกข์เหมือนกัน วันนี้จะโดนอะไรเนาะ สามัคคี เป็นหนทางที่จะต้องไปควบคู่กันเป็นสิ่งที่อยู่คู่โลก นะไม่มีอะไรที่จะ มาทำลายได้ถ้าเรามีความสามัคคี เรามีความสุข เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงนำความสุขเหล่านี้ไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาให้กับสังคมมวลรวม นะท้ายที่สุดแห่งการสมโภชนียกถา ขออ้างเอาคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปด้วยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้วไซขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีแต่ความสุขความสุขความสุขตลอดปีตลอดไป และสมบูรณ์ด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกท่าน ทุกประการเทอญ
โอ้
เสียงหัวเราะสนุกสนานเลยมีความสุขนะ เตรียมกรวดน้ำรับพรในระดับต่อไป ยะถาวาริวหาปุรามปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถา วิวันจันตุสัมปโรโคเวนันสันตุมันเตมภวันตวันตร โยนสุขีติกายุโกภวะอภิวันธนสีลิ ปัญจายโนจันตารโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังภวันตุสัพพมังคลังรัก วันทานสัมปพุทธานุภาเวนัสสันทานโสนติภวันตุเตมภวันตุสัพ กลังรังขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสันทาน ตุนเตมภวันตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพเทวตาพสังฆานุภาเวนัสสันทานโสนติภวันตุเต
เชิญทุกท่านนะครับประจำที่รับรองเพื่อเตรียมตักบาตรในโอกาสต่อไป
ก็เริ่มจะ ตักบาตรแล้วนะคะ ก็ มาร่วมอนุโมทนาบุญตักบาตร นุ่งชุดไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรกับช้างกับพวกเรานะคะ ก็เป็นการทำบุญตักบาตรพระทุกวันเสาร์นะคะ ที่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ว่าการอำเภอ จังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็ต้อง ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะที่มาร่วม ทำบุญตักบาตรกับเราเช้าวันนี้นะคะ ในนามช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ดีเสมอมานะคะ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ โปรดดลบันดาล ประทานพรให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านให้มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการอายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน รวยรวยเฮงกันทุกคนนะคะ เข้ามาชมคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาท่านผู้ชมไป ชมกิจกรรมใหม่ๆในจังหวัดสุรินทร์ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ